ครับวันนี้ก็อยากมารีวิวตัววีลแชร์เนี้ยเอ่อที่ได้ใช้กับที่บ้านจริงๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างช่วยได้เยอะเหมือนกันสำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีแรงแบบลุกยืนหรือเดินเองนะครับโดยที่ตัวเก้าอี้เนี้ย เอ่อมี require นิดนึงว่าเวลาที่จะใช้กับทางเตียงหรือหรือโซฟาอย่างเงี้ยเอ่อความสูงจากพื้นเนี่ยต้องขึ้นมาสักสิบสองเซนนะครับขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัวความสูงเบาะเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่สิบสามถึงหกสิบ เซนนะครับขึ้นไปก็สามารถ adjust ได้ตรงข้างล่างนี้แต่อันนี้เดี๋ยว ขอข้ามไม่พูดถึงละกันขอรีวิวที่เป็นการใช้งานจริงๆนะครับโดยที่เนี่ยจะเห็นว่าตัววีลแชร์เนี้ย มันสามารถที่จะเสียบเข้าไปที่ ที่เตียงได้เลยนะครับแล้วก็ในในการใช้งานเนี่ยสมมติว่าเราเป็นผู้ป่วยเราอยู่ข้างนอกนะครับเราสมมติว่าเราโดนเข็นไป ที่อื่นนะครับเราก็จะกลับไป ที่เตียงทีนี้ไม่ต้องโดยปกติมันจะเป็นต้องลุก นั่งนะครับเพื่อเพื่อย้ายที่นั่งใช่ไหมฮะซึ่งอันเนี้ยมันก็สำหรับผู้ป่วยบางกลุ่มอย่างอย่างที่บ้านผมเนี้ยก็จะไม่ค่อยสะดวกลุกนั่งเพราะว่ามันใช้พลังงานเยอะเขาก็จะหมดแรงง่ายนะครับก็เป็นการแบบเรียกว่าเข้าที่นั่งได้อย่างง่ายนะครับก็โดยการเดี๋ยวอ่ะเข็นนะครับเข็นเข้าไป ที่ ที่เบาะที่เตียงเลยนะครับแล้วก็เสียบเข้ามาสุดอ่านี้แล้วก็อ่ะโทษนะครับเป็นล็อก ล็อกเพื่อไม่ให้ขยับได้ อืม เสร็จแล้วอ่ะทีนี้ในการ unload ผู้ป่วยอ่ะก็ง่ายง่ายๆเลยก็คือแค่ดึงนะครับ ดึงตัวสลักด้านหลังออกแล้วจริงๆก็มี belt อีกอันนึงเอ่อช่วยเป็น safety ชั้นที่สองเนาะเนี่ยเปิดซ้ายเปิดขวา นะครับอ่ะกดล็อกข้างล่าง อืมอ่าอันนี้ก็ จะเห็นว่าผู้ป่วยอ่ะสามารถที่จะ เอ่อลงเตียงได้เลยแล้วก็สมมติถ้านอนปกติถ้าไม่ค่อยมีแรงอย่างเงี้ยก็ สามารถพลิกตัว นอนได้เลยนะครับ อืมทีนี้ก็ สามารถที่เอ่อเวลาเวลาที่จะโหลดขึ้นเนี่ยอันนี้อาจจะต้องใช้คนพยุงประคองหลายคนหน่อยนะครับทั้งทั้งในการที่จะเอ่อประคองผู้ป่วยขึ้นมานั่งบนเบาะก่อนนะครับก็อาจจะใช้วิธีการสอดพลิกเอ่อสอดเอียงตัวแล้วก็ ค่อยๆเสียบเบาะเข้ามาอ่ะเสร็จแล้วเหมือนเดิมถ้าผู้ป่วยอยากจะออกไปไหนนะครับออกไปไหนเนี่ย อืมก็ก็สามารถที่จะมารับ อ่าที่เตียงได้เลย อ่านี่ล็อก ล็อกล้อก่อน อืม ทีนี้ในในการโหลดขึ้นเนี่ยก็จะต้องใช้แบบหลายคนในการช่วยพยุงพลิกตัวนะครับเอียงตัวผู้ป่วยเอียงก้นครับ อ่าข้างหนึ่งแล้วก็มีคนจับเอาไว้เนาะแล้วก็เอียงตัวขึ้นมา อืม แล้วก็วางลงไป อ่าแล้วก็สามารถที่จะขึ้นมานั่งบนวีลแชร์ได้เลยนะครับ นี่ อ่าอาจจะเอ่อต้องมีคนช่วยประคองนิดนึงเนาะแล้วก็มีคนติดสลักเนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นเตียงได้เลยเอ้ยลงจากเตียงได้เลยโดยที่ไม่ไม่ต้องให้ผู้ป่วยลุกขึ้นยืนหรือว่าต้องมีการแบบอุ้มอุ้มจริงๆจังๆขึ้นมานะครับก็สามารถที่จะเรียกว่าเอ่อเดินทางไปข้างนอกอะไรเงี้ยค่อนข้างสะดวกนะครับที่จับก็มีให้จับ เอ่อมั่นคงแล้วก็จริงๆมันจะมีอ c เซสซอรี่ที่เป็น belt รัดไปอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ขอไม่ได้พูดถึงแล้วกันแล้วก็เอ่อเรื่องของการใช้งานอันเนี้ยทั่วๆไปค่อนข้างสะดวกในการในการแบบว่าเอ่อพาผู้ป่วยเข้าออกเตียงนะครับถัดมาเนี่ยจะเป็น เอ่อในมุมของการไปเข้าห้องน้ำจริงๆแล้ว ก็ถ้านั่งเบาะค่อนข้างนั่งสบายนะครับแล้วก็จะมีเอ่อ ตัวเบาะเนี่ยสามารถหยิบออกได้นะครับแล้วก็อันที่เรียกว่ามันเปียกน้ำได้อยู่แล้วแล้วก็แห้งง่ายนะครับก็ พาเวลาจะพาผู้ป่วยไปอาบน้ำเนี่ยสามารถที่จะ สามารถที่จะใช้ในลักษณะเดียวกันเหมือนกันในการที่สมมุติว่าไป อาบน้ำเสร็จอ่ะสมมติว่าอาบน้ำเสร็จกลับที่เตียงนะครับ อ่ะกลับมาที่เตียงปุ๊บเสียบเข้าไป อ่ะ ก็สามารถที่จะ unload ได้เลย อ่ะล็อกล้อก่อนเพื่อไม่ให้ขยื่น อ่ะแล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็ เนี่ย unload ก็อาจจะมีคนประคองนิดนึงแล้วก็เอ่อ ลากออกนะครับ ที่เหลือก็เป็นการเรื่องของการแบบประคองนอนแล้วก็เปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยครับบนเตียงก็ค่อนข้างสะดวกคือโดยโดยที่ไม่ต้องอุ้มผู้ป่วยจากเก้าอี้ลงมาหรือว่าไม่ต้องไม่ต้องที่เอ่อให้ผู้ป่วยอุ้มผู้ป่วยให้ยืนประคองยืนเนาะอ่ะทีเนี้ยเหมือนกันกับสมมติผู้ป่วยโอ้อยากเข้าห้องน้ำนะครับอยากเข้าห้องน้ำมากอ่ะก็สมมติไม่สะดวก ไม่ชอบใส่เอ่อพวกผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะครับก็เหมือนเดิมสามารถที่จะเอ่อ มารับเหมือนกันแล้วก็ เอียงตัวอ่าแต่ขั้นตอนนี้อันนี้อาจจะต้องใช้คนประคองทั้งสองคนนะครับเอียงหนึ่งนะครับประคองแล้วก็ยกเนี่ย ก้นขึ้นมา แล้วก็ประคองข้างนี้ไว้แล้วก็ยกก้นอีกข้างหนึ่งขึ้นมาซึ่งจริงก็ยังง่ายกว่าการอุ้มเนาะ อ่าแล้วก็สามารถที่จะ อ่าหนึ่งคนอาจจะประคองนี้อีกหนึ่งคนก็ติดสลักนะครับ อ่าสามารถวาง อ่าแล้วก็สามารถลากไปเอ่อเข้าห้องน้ำได้เลยนะครับทีนี้ไอตัวการเข้าห้องน้ำเนี่ยข้อดีของตัวเนี้ยที่ผมว่ามีมีลองวีลแชร์หลายแบบเหมือนกันที่ก่อนหน้านี้ใช้กับที่บ้านนะครับก็มันก็จะ เอ่อ ส่วนใหญ่อะมันก็ยังต้องลุกนั่งธรรมดาเนาะแล้วก็บางอันก็เว้าหน้าบ้างไม่เว้าหน้าบ้างอันนี้ก็จะสะดวกสำหรับแบบเหมือนผู้ป่วยหลายท่านที่ที่ยังพอที่แบบเอ่ออยากจะล้างช่วงล่างอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะล้วงล้างเองได้นะครับ ได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่งคนที่ดูแลเนี่ยก็จะรู้สึกล้างแล้วก็น่าจะเรียกว่า สามารถเข้าถึงส่วนต่างๆในช่วงล่างได้ได้ค่อนข้างง่ายเทียบกับหลายๆวีลแชร์ที่อาจจะแบบเป็นรูเล็กนิดนึงนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะนั่งอาบน้ำได้ แล้วก็ในนั่งอาบน้ำได้เนี่ยก็จะมีเรื่องของ อ่ะ สามารถที่มีจริงๆแล้วถ้าไม่สะดวกออกไปข้างนอกเนี่ยก็มีอ c เซสซอรี่ที่เป็น ตัวกระโถนอยู่จริงๆมันก็ใส่ไว้ข้างล่างนี่แต่เนี้ยไม่ได้ใส่นะเพราะว่าที่บ้านเนี่ย จะสะดวกที่จะเข้าไปในห้องส้วมแล้วก็ตัวเนี้ยมันสามารถเข็นคร่อมชักโครกได้เลยอยู่แล้วนะครับก็ขึ้นไปนั่งบนชักโครกแล้วก็มีอะไรก็สามารถชักโครกทิ้งได้เลย ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็ชักโครกทิ้งเสร็จเนี่ยแต่ก็ อาจจะต้องเป็นห้องที่อาจจะพื้นเปียกได้นิดนึงก็คือแบบก็มาล้างช่วงล่างอะไรหลังจากเข้าห้องน้ำได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อาจจะเข็นกลับนอนที่เตียงแล้วก็อาจจะค่อยใส่ใส่กางเกงก็โดยหลักๆเนี่ยไอ้เก้าอี้ตัวนี้ก็ สะดวกกับผู้ป่วยละกันในในการที่จะไม่ต้องลุกยืนเยอะอย่างอย่างที่บ้านผมเนี่ยก็จะเป็น เคสที่ไม่ได้มีแรงเยอะพอจะลุกยืนนั่งบ่อยหรือว่าไม่มีแรงเดินไปไหนมาไหนนะครับก็นั้นการแค่ตะแคงตัววางนะครับปลดโหลดแล้วก็เอียงตัวนอนเนี่ยก็ค่อนข้างทำได้สะดวกกับผู้ป่วยมากๆยังไงก็รู้สึกว่าเก้าอี้ตัวนี้นะครับค่อนข้างช่วยเยอะมากๆเหมือนกันกับการดูแลผู้ป่วยที่บ้านนะครับก็ เอ่ออยากแนะนำให้ให้ลองใช้ดูผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากๆกับการที่ผู้ป่วยเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องมามีความเสี่ยงในการลุกยืนนะครับแล้วหมดแรงล้มหรือว่าเอ่อในการที่เอ่อต้องประคองต้องอุ้มต้องอะไรอย่างเงี้ยผมว่า ช่วยได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็น่าจบรีวิวเท่านี้ครับ